อันนี้เจอบ่อยแล้วอะสอนในชีตแบบบทแรกๆเลยหัวข้อแรกๆเลยอะทำไมนะส่วนติด root ถูกต้องทำไมนะ conjugate ปะก็ con เลยคูณด้วยเลยนะครับ1บวก root 5ทั้งบนทั้งล่างปะโอเคครับอันเนี้ย3บวก root 5ทั้งบนทั้งล่างไหมครับโอเคครับจบและหลังจากนั้นทำไมต่อคูณกระจายปะ1บวก root 5ต่อไปบวกด้วยเลยนะ3บวก root 5ปะส่วนข้างล่างครับเอ้ยส่วนมันไม่เหมือนกันนี่หว่าขอโทษทีแยกก้อนโอเคอันนี้ได้เป็น1ลบ5กับอะไรนะ3 3 9 9ลบ5ปะอ่ะโอเคครับหน้ากับหลัง conjugate ต่อไปแล้วไงต่อก้อนนี้ได้ลบ4ก้อนนี้ได้4งั้นแปลว่าพี่เอาลบไปโปะตัวบนก็จะได้ละส่วนเท่ากันละโอเคครับลบลบ1ลบ root 5บวก3บวก root 5ครับโอเคหลังจากนั้นคิดเลขต่อครับได้เป็นอะไร2ป่ะ root 5ตัดได้ป่ะตัดส่วน4ป่ะเท่ากับอะไร1ส่วน2จบแค่นี้เลยมี choice ไหมอ่ะเอ้ยแป๊บนึงคิดเลขผิดเหรอวะ3 3 9 9ลบ5เดี๋ยวนะอันนี้1ลบ5ได้4 choice <laughs> แป๊บนึง choice มันแป๊บนึงนะ choice 3ของพี่มันหายไปปะวะแป๊บนึงนะใช่โอเคเขียนเพิ่ม choice นะมันมี choice โอเค choice 3ของพี่คือ1ส่วน2ครับอ่ะพี่เขียนตกน่าจะ
โอ้จบแล้ว
ก็เลยงง <laughs> choice หายโอเค